ชื่อนายฟิรดาวส์มาเซกูเบครับ ตอนนี้ก็อายุ 21 ปีครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ ตอนนี้อยู่ปี 2 ครับผม ปัญหาผมเนี่ยเริ่มมีตั้งแต่ช่วงประมาณม.ปลายครับ ช่วงม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยผมมันก็เริ่มร่วงแล้วครับ แล้วก็กระทบกับความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันของผมครับ ในเรื่องของความมั่นใจครับ เหมือนกับว่าเวลาโดนลมพัดหรือว่าขึ้นมอไซค์ก็จะสูญเสียความมั่นใจ การตัดทรงผมก็จะจำกัดด้วยครับ ถ้าหน้าผากมันกว้างอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากจะเสริมความมั่นใจในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมจะเป็นหมอแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีความมั่นใจในการรักษาคนไข้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าปลูกผมก็จะช่วยเสริมตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าคลินิกเนี้ยก็คือเป็นคลินิกที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณภาพในกรุงเทพครับ ก็เลยตัดสินใจศึกษามาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เลือกคลินิกนี้ครับ ก็ปลูกผมด้วยเทคนิค NNN ครับผมก็คือ N 3 ตัวครับ ตัวแรกก็คือ Natural ครับ N ตัวที่ 2 ครับก็คือ Graft เล็กครับ ก็เลยทำให้ดูแน่นนะครับ ส่วน N ตัวสุดท้ายก็คือ Non Invasive ก็คือพักฟื้นได้ไวครับผม ตอนนี้ปลูกมา 2 สัปดาห์แล้วครับ วันนี้ก็มาแกะสะเก็ดครับผม แล้วก็มาสระผมครับ รู้สึก <laughs> ดีใจครับที่มีผมแล้วครับ มันขึ้นมาแล้วก็รู้สึกดีใจครับ เป็นตอนที่เข้ารับการปลูกผมอะครับ ก็รู้สึกว่าคุณหมอแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนมีความแบบบริการดีมาก มีความดูแลใส่ใจดีมากครับ แล้วก็บริการหลังทำอะไรอย่างเงี้ยน่าติดตามอาการก็รู้สึกดีครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาผมร่วงหัวล้านนะครับ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาคลินิกเกษาได้ครับ คุณหมอยินดีให้คำปรึกษาได้ครับผม